อย่าหาความเป็นแม่บ้านจากฉัน ไม่มีเวลาหรอกค่ะ วันหยุดก็ควรได้หยุดจริง ๆจ้ะ ตั้งแต่มีเจ้าหุ่นยนต์อัจฉริยะตัวเนี้ย ชีวิตครูกวางดีขึ้นเยอะ รุ่นนี้คือ Dreame Bot ดี สิบ Plus ดูดถูทิ้งได้ภายในเครื่องเดียว มีผ้าถูมาให้แกะออกได้ด้วย แล้วก็มีล้อหมุน สังเกตว่าล้อเนี่ยยกขึ้นได้เพราะว่าน้องอะเดินบนสิ่งกีดขวางได้ด้วย และที่สำคัญถอดออกมาทำความสะอาดง่ายมาก มีถังเก็บน้ำในตัวขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เลือกปริมาณน้ำได้ สาม ระดับเพื่อควบคุมการใช้น้ำและซับความเปียกชื้น และนี่คือแท่นชาร์จและถังเก็บฝุ่นค่ะ และข้างในนะคะก็จะเป็นถุงสุญญากาศขนาด สองจุดห้า ลิตร สามารถเก็บสิ่งสกปรกและฝุ่นละอองได้ การทำความสะอาดนะคะง่ายมากเลย จะกำหนดเองผ่านแอปพลิเคชันนะ สร้างแผนที่ที่มีความแม่นยำสูง โดยใช้เวลาเพียง แปด นาทีด้วยระบบนำทางเรดาร์ และเราก็ยังสามารถตั้งค่าปรับระดับน้ำและความแรงของการดูดฝุ่นด้วยนะคะ อ่ะ ตั้งค่าเสร็จแล้วก็เริ่มเลยค่ะ ปลื้มมากค่ะ ใต้ตรงใต้โต๊ะใต้โซฟาน้องเข้าได้หมด แรงดันดูดฝุ่น สี่พัน พี เอ ดูดฝุ่นแบบขนยาวได้ด้วยนะคะทุกคน เมื่อดูดฝุ่นเสร็จนะคะ น้องจะถูให้เลยอัตโนมัติ เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วก็จะต้องนำสิ่งสกปรกเข้ามาเก็บในถังเก็บฝุ่นค่ะ ถุงสุญญากาศนี้สามารถอยู่ได้นานถึง สี่สิบห้า วันเลยนะ ด้วยเทคโนโลยี Duo Boost ทำให้ถังเก็บฝุ่นของหุ่นยนต์หมดภายใน สิบ วินาที และช่วยป้องกันการอุดตันเพื่อลดเสียงรบกวนและการหยุดชะงัก วันหยุดที่ไม่ต้องทำงานบ้าน ชีวิตแม่บ้านอย่างเราเนี่ยสบายขึ้นเยอะเลย